วันละการนะครับ วันนี้มาพบกับ Canon G นะครับ G Series อาการก็คือหมึกขาดสายบางทีเราไปยกอวบไม่ได้ล็อกแท่งไว้นะครับ จะมีคำถามต่อมาแล้วนะครับ สามารถแก้ก่อนได้ไหมแก้เบื้องต้นก่อนได้ไหมนะครับ แก้ได้นะครับ ก็มีสลิงตัวเดียวก็จัดการได้แล้ว มาดูวิธีล็อกแท่งกันก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เปิดขวาขึ้น เปิดขวาขึ้น นี่คือเท้ากับล็อกแท่งน้ำมึกแล้วนะครับล็อกเสร็จแล้วก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับทำตามได้เลยนะครับ เอาสลิงจี้เข้าไปก่อนได้ไหมครับ ดูดนะครับ ดูดมันจะตึงมือตึงมือ นี่เราก็จะมาปิดขวาแท่งเปิดขวาแท่งนะครับ เอาไวๆเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมึกมันจะไล่ย้อนกลับไปนะครับพอไล่ทำสเต็ปอันเนี้ยไปตุกซี่นะครับ ซี่แดงไม่ค่อยมีปัญหาครับ จะมีปัญหาซี่ที่ช่องนี่แหละ เพราะว่าซี่แดงมันจะไล่ย้อน ดูดมึกแบบนี้ไม่มีเทคนิคอะไรนะครับ เน้นปิดเปิดไว้อย่างเดียวนะครับ พอเสร็จเรียบร้อยเราก็เช็คมึกในไส้นะครับ ถ้ามึกในไส้มีครบปกติก็ปิดจุดรับตลับมึกได้เลยนะครับ เสร็จแล้วก็เปิดล็อกชุดน้ำมึก เปิดเครื่องล้างหัวพิมพ์สักรอบสองรอบเข้ามาเทสหัวพิมพ์ดูนะครับ ว่าออกปกติดีหรือไม่นะครับ